เก็บซี้นหลอดก่อนพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ซี้นหลอดมื้อนี้พอดีคักเลยครับพี่น้อง บ่แห้งแฮง บ่ซุ่มแฮง พอดีพอดีเลยนี่ นี่ ส่ำนี่ล่ะมันจะคัก เก็บก่อนบัดนี่ เอ้ย พอดีเลย พอดีสวยๆ เลยครับ สำหรับท่านที่สั่งซี้นหลอดนะครับ เอา มื้อนี้มื้อหนึ่งครับ มื้ออื่นให้อีแม่พักนะครับ คันผู้ใดอยากได้จั่งสั่งมาครับ เดี๋ยวให้อีแม่ลาวพักก่อนนะครับ เก็บก่อน ซี้นหลอดเก็บก่อน เนื้อหลอดหรือว่าเนื้อแดดเดียวนะครับ นี่ โอ้นะ เอา มื้ออื่นก็สิได้ไปงานหมอลำแล้วนะครับ มื้ออื่นก็สิไปพุ้นละ ทางชุมพลบุรี สุรินทร์พุ้นละนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้ เก็บอันนี้ส่งให้เพิ่นก่อนพี่น้องนะครับ เอา แล้วจั่งว่ากันเฮา ผู้ใดอยากได้ก็จั่งสั่งเพิ่มเติมมาครับ เนื้อแดดเดียวฝีมือแม่ปีนะครับ เก็บก่อนเด้อบาดนี้เด้อ นี่เก็บแล้วพี่น้องครับ โอ้ จักสิได้จักถุงล่ะ สวัสดีครับแม่ปี สวัสดีค่ะ อีพ่อโต้งไปไสบ่หั่น คือได้หนู หิ้วถุงหนูไปนำ
เออ ไปถุงหนู อันเขาเจ้าซื้อแล้วไปส่งเขาเจ้าพวก
ถ่ายคลิปนำก็บ่ทันว่าสิเบิ่งหนู จะแม่นฟ้าวเลย พากันขึ้นรถไปดึงหยางยิงยาง โอ้ย สะดอกว่า
ปิ้งบ่ยังอยู่
บ่ เอาจั่งว่ากัน เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอันนี้ก่อน ว่าสิถ่ายคลิปเป็นขึ้นซาเล้งไปนำกัน ว่าหั่นบ่ทันซ้ำ อีพ่อโต้งฟ้าวหลาย ไปส่งกัน
ปลาร้าค่ะ
อันนี้ปลาแดกบองพี่น้อง
ปลาแดกบองสุก
เหลือจักปุกบุนี่ สอง สี่ หก เหลืออยู่ 10 กว่าปุกนี่แหละแม่ บ่หลายดอก แต่ว่าสิไปส่งเพิ่นอีกจักหน่อย แต่ว่าสิมาเอาเนื้อแดดเดียวซั่นนี่เดี๋ยวนี้ ก็เลยสิมาแพ็คพี่น้องครับ
งามงาม
เอา เดี๋ยวขออนุญาตบาดคำ เก็บมาแล้วแพ็คได้บาดนี่เนาะแม่ จ้ะ เอา แพ็คก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่อโต้งไปส่งพี่น้องอยู่ว่าหั่น เพิ่นเอาหนู เฮ้ย ถ่าเด้อ ถ่า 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 ถ่ายคลิปแน่ ว่าซั่น บ่ทันซ้ำไปเลย <laughs> เอา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวแพ็คซี้นหลอดกับอีแม่ก่อนบัดนี้ กับปลาแดกบอง เดี๋ยวเตรียมไปส่งครับ เอา แม่บัดนี้ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นี่แพ็คของก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นะครับ มาแม่เฮา แพ็คเนื้อกับอีแม่ก่อน เนี่ย ใส่แล้วเนี่ย ตูดเอา เฮากดเฮาอยู่ใส่
เอาออกมา
มาสันได้ลูกสิใส่ไปท่า ใส่ไล่ตั้ง
บ้านนี้เด้อ นี่ก็ตั้งเก็บ
เออ ซี้นหลอดมื้อนี้แบบว่า มันแห้งพอดีเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
แห้งพอดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งไกลส่งไกลได้หมด
แห้งแบบ ตากสองมื้อน่ะ มื้อนี้กับมื้อวานนะครับพี่น้องนี่ นะครับ เดี๋ยวให้แม่เรามาจัดการให้ จาน 110 นี่ แห้งคัก แห้งคักมื้อนี้แม่เอ้ย สุดยอดเลย พี่เล็กฟรีดอมเพิ่นว่าเพิ่นสั่งห้าถุงว่าซั่น ก็เลยสิจัดการให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอา แถมกันไป ตื่มกันไป ถุงละ 120 คือเก่าเด้อครับเด้อ ซี้นหลอดหรือว่าเนื้อแดดเดียวนะครับพี่น้อง ถุงละ 120 นะครับ สิ้นหลอดในถุงละ120นะครับ ส่วนปลาแดกบองนี่ปุกละ100คะแนนนะครับ มีแมงดากับมีธรรมดานะครับพี่น้อง นี่ได้แล้วครับ 120ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้ โอ้ย ทอดกินมื้อละตอนสองตอนนี่สบาย ถุงหนึ่งกินได้เป็นอาทิตย์พุ้น สำหรับผู้ยอมว่า ผู้ยอมกินนี่กินได้เป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเด้อาจารย์นั่นตอนหนึ่ง
มันนัว
เขาปั้นหนึ่งกันกินบ่หมดเด้
บอกถึงว่าถุงหนึ่งแหม กินได้เป็นอาทิตย์พุ้น สะดอก สำหรับผู้ยอม สะดอกว่า
คันคืออันไอ้ออกนี่กินได้มื้อเดียว
<laughs> บอกว่ามันกินปม
<laughs>
เออ บ่ทันได้โทรหาเพิ่นอยู่ล่ะ
โทรแม่
มื้ออื่นไปลำอยู่ชุมพลบุรี
อ้าว
นะครับ อันงานปลาไหล ว่าสิไปแวะหาน้องตะวัน น้องตะวันเพิ่นขายปลาอยู่หั่น ว่าสิไปหาเฮ็ดแนวกินแลงกันอยู่หั่นบ่ คือสิออกไปเลยบ่มื้อนี้สะดอก ไปนอนพักแรมอยู่นำอันน้องตะวันพุ้นบ่สะดอก ว่าชวนบักออกไปซั่นเด้ เดี๋ยวจังได๋ยังสิโทรหากัน แต่ว่าเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนพี่น้อง
โอ้ นะครับ แสดงว่ามื้ออื่นบ่ได้เฮ็ด
มื้ออื่นพักยังว่าให้แม่พักซะก่อน แต่ว่าคันพี่น้องเพิ่นสั่งมา ผมสิโทรมาบอก
จ้า
บัดนี้ส่งวันจันทร์
แม่น
ให้มันแห้งจังซี่
แม่น
มันจังสิบ่ขึ้นราขึ้นหยัง มันจังสิบ่เป็น
เนาะ มันจังงาม
เออ คันพี่น้องว่าเอาอยู่เด้ออาจารย์หลอย ส่งมาให้ข่อยแหน่ อยู่พุ้นอยู่พี้ หรือว่าอยากได้เท่านั้นเท่านี้
อันนี้มากันมันแห้งคักแม่ก็ส่งได้ ให้มัน คันว่าตาส่งที่อยู่มาให้แม่
ให้มันแห้งซ้ำนี่ล่ะ
อาจารย์ส่งมาจังซี่นะ
บ่กับพุ่น โอ้ พุ้นละวันจันทร์พุ้นละ
อาจารย์พุ้นละมา
หมายถึงว่าผมไปลำมื้ออื่น ผมไปลำมื้ออื่น มื้อฮื้อกับวันอาทิตย์ กลับมาวันจันทร์พอดีมันแห้งไหมแม่
แม่นแม่น
คันพี่น้องสิสั่งมาก็พอดี 2 มื้อ 3 มื้อได้อยู่
ได้งามพร้อม
แต่ว่าก็มื้อนี้วันศุกร์แม่
เนาะ
มื้ออื่นวันเสาร์ มื้อฮื้อวันอาทิตย์กลับมา มื้อฮื้อก็กลับมาวันจันทร์ก็ส่ง
แม่น
ว่าเฮา
พอดีซะแล้วเนาะ
สมมุติแม่เฮ็ดวันเสาร์เนาะ
จ้า
วันอาทิตย์ก็แห้ง วันจันทร์ก็ได้แพ็คจังซี่แหม
จ้า
นั่นล่ะพี่น้อง เว้าถึงว่า ตอนเฮาก็แพ็คใส่ถุงจังซี่ล่ะนะครับ
งาม
นี่ครับ
สวยงาม
สวยงามนะครับ ไปโทรหาบักเสี่ยวออกอยู่ มันไปจังใดมาจังใดเนาะ บักเสี่ยวออกนี่เนาะ อยู่ในสำนักงานบอกว่าสิชวนพากันไปหากินปลาอยู่พุ้นได้เด้แม่
โอ้ย
ว่าสิโทรหาน้องตะวัน
เป็น
เพิ่นเป็นเอฟซีเก่าแต่สาวน้อยพุ้นนี่
มาเป็นตาแซ่บ
พอดี เพิ่นเป็นเอฟซีเก่าตั้งแต่สาวน้อยพุ้น น้องตะวัน ตะกี้สิมีปลาค่อใหญ่ มีน้องตะวันนี่ล่ะ ปลาไหลนี่ล่ะ
จริง
มีอันอึ่งเปาะตะกี้น่ะ ทีมงาน
เนาะ
เอ้า ตัวนี้มันคือเป็นสีหน่อยๆ เนี่ยมันคือพอดีอยู่ซั่น
มันยาวเด้
โอ้
มันยาว
คือเป็นสีหน่อยๆ แต่ว่ามันยาวว่าซั่นนี่เมียว่า
แม่น มันยาว
มันเลยน้ำหนักมันได้นะครับพี่น้อง กินข้าวกับหยังเฮามื้อนี้
ว่า
สิตำบักถั่วกันนะ คืออยากตำบักถั่วได้บัดนี้
ตำบักถั่วกับตำ
ตำบักถั่วพี่น้อง เดี๋ยวหาเฮ็ดแนวกินมากินข้าวกัน แต่ว่าตอนนี้พักสิ้น โอ้ แพ็คสิ้นหลอดก่อนเด้อ เดี๋ยวเป็นกับข้าวครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ยาวๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพ็คสิ้นหลอดกับอีแม่ก่อนครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ทักมาครับพี่น้อง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาก็ได้ หรือว่าผู้ใดมีไลน์แล้วก็ทักมาหาอาจารย์หลอยได้ หรือว่าผู้ใดทักมาทางเฟซ ทางเฟซบุ๊ก ทางเพจนะครับ ก็ได้นะครับ หลอยชาแนลนะครับพี่น้อง เฟซบุ๊ก เพจหลอยชาแนล ทักมาได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นแจ่วแมงดา ปลาร้าสับ แล้วก็ซี้นหลอดนะครับ หรือว่าเนื้อแดดเดียวนะครับ ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันแม่ลองอันนี้เบิ่ง โอ้ย ผู้เอาไปขายอันกินเบิดสามปุกนะ
บ่ แม่น ปลาแดก
แซ่บหลาย
เห็นอยู่นี่ผมไปซื้อของหวานนำลาวว่าหั่น
แม่น
ก็เลยว่าของอีแม่ปีเอามาให้บ่นี่ แม่นจ้า ลาวว่า
บัดนี้
เอ้า เดี๋ยวแพ็คของก่อน สิไปเฮ็ดกับข้าว จั่งว่ากัน
พอดีบ่
พอดี เดี๋ยวๆๆ อีกไหม อีกไหม หมายถึงว่าอีแม่ลาวเอาไปเฮ็ดใส่อันนี้ เอาไปเฮ็ดใส่กระปุกน้อยๆ เมื่อวานนี่นะครับ เดี๋ยวได้ไหมเด้อ โอ้
โอเค
เออ เอา อีแม่ลาวเฮ็ดใส่ปุกน้อยๆ ลาวไปให้อันร้านค้า
ร้านค้า
ไป เดี๋ยวไปตำบักถั่วก่อนบัดนี้
มื้อนี้สั่งอันแจ่วกะปิได้บัดนี้
เด้ ร้านค้าน่ะบ่
ตำแล้ววันก็สิแพ็คไปส่งเขา
ร้านเก่านั่นบ่เออ
แม่น
เอา เฮ็ดเอาแม่ พอได้ 5 ได้ 10 นะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
แต่ว่ามันสิได้บ่ กะปิ กะปิกะแพง แล้วก็กระเทียม
จั่งว่ากัน
หมากพริก โอ้ย
จั่งว่ากัน คันบ่ได้ก็เซา อย่าเฮ็ด แม่น เฮ็ดเมื่อย เฮ็ดขาดทุน คือกันกับอันเฮ็ดซี้นหลอดนี่ก็เมื่อยแล้วนี่ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบัดนี่
บ่เมื่อยดอก
แพ็คของแล้ว กินข้าวกันต่อเฮาพี่น้อง อ่ะ โอเค จวดจาด นี่พี่น้องครับ แล้วแล้วครับ บัดนี้ได้จักถุงหมูนี่นะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ ปลาแดกบอง เนื้อแดดเดียว ตัวนี้บ่พอขีดก็เลยสิไปทอดกิน ว่าสิตำบักถั่วซั่นเด้ นี่นะครับพี่น้อง เอาเสร็จแล้วครับ จักแม่นได้จักถุงบุมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปส่งให้เพิ่นกินข้าวก่อน เฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สู่อีพ่ออีแม่ก่อนนะครับ พ่อโต้งแม่ปีจารย์หลอยนะครับ นี่นะครับ ปลาแดกบอง แล้วก็ซี้นหลอดนะครับ พี่น้องทักมาได้เด้อ ได้เฮ็ดกับข้าวสู่อีพ่ออีแม่ก่อนบัดนี้ มากินข้าวเช้านำกัน บ่เช้าแล้วนี่ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว <laughs> นี่ตำบักถั่วแล้วแล้วบาดนี้ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วใส่บักกอก ทอดซี้นหลอดอีแม่ปี
บ่ต้องอ่อมปลาไหล
อีหยังพ่อนี่
อ่อมปลาไหล
ที่ว่าแม่นหนู
บ่ บ่
โอ้ย บ่ต้องอ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ย มาแม่ มา มา
ไปแท่งมัน
เฮ็ดหยังเด้อนี่ ต้มไข่
ต้มไข่
โอ้ย ไข่เป็ดน่ะ
แม่น
มา มาพี่น้อง มากินข้าวกับอีแม่กับอีพ่อเด้อพี่น้องเด้อ ผักงามๆ
มาพี่น้องมา โอ้ ผัก
โอ้ เป็นตาแซ่บ
ตำบักถั่ว ทอดซี้นหลอด อ่อมปลาไหล เหลือแต่ต้มไข่อีแม่นั่นล่ะ มา จักหน่อยก็สุกดอก ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว เป็นจังได๋พ่อ ใส่บักกอก โอ้ย คักว่ะ
แซ่บ
คัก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 ว่าซั่นอีแม่ว่า อ่อมปลาไหลใส่ผักไส่บ่พ่อ
ใส่
เนี่ย แนวกินเช้ามื้อนี้พี่น้อง บ่เช้าแล้วว่าบ่าย 2 แล้ว อ่อมปลาไหลครับพี่น้อง สิไปงานปลาไหลได้มื้ออื่นนี่ พอได้กินอ่อมปลาไหลเลย เอา จวด มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ กินอีกแล้ว มาเฮือนพ่อโต้งแม่ปี มีแต่กินกับกิน เฮ็ดสิ้นหลอดแล้ว อีแม่เราเฮ็ดน้ำพริกกะปิ เราจะไปขายปุกละ 10 บาท แจ่วกะปิเอาไปขายนำบ้านนี่เนาะแม่ อีหยังน่ะ อูปลาให้แมว ป๊าดโธ่ คนบ่ต้องกิน อูให้แมววะ อูปลาถ้วยบักใหญ่เลยให้แมว หมก เบิ่งดูล่ะ
หมกปลาให้แมว
หมกหม้อ หมกหม้อปลาเข็ง
บ่ต้อง
เอ้า
มีแต่ก้าง
เอาไปให้แมวว่าซั่น ว่ามันมีแต่ก้างว่าซั่นแล้ววะ
มีแต่ก้าง
นี่ก็ตำบักถั่วอ่อมปลาไหล ทอดสิ้นหลอด ผักงาม
ๆ ต้มไข่
ต้มไข่กำลังสุก มากินถ่าพ่อเฮา พุ้นเด้อ ของหวานซื้อมาให้เราอยู่ทางหลังพุ้น ตำบักดู ตำบักถั่วเจ้าของนี่
แซ่บ แซ่บ
สุดตัวนั้น สิ้นหลอดก็พอดีแซ่บ ผักตรงนี้เนาะ ผักกระจ้อนแม่ปี แต่ว่าสิพากันออกเดินทางมื้อนี้ว่าก็บอกออกไปหาน้องตะวันอยู่พุ้นว่าซั่นดอกว่า
บ่เบื่อมันซื้อปลาบ่
หม่องงานพุ้นไหม เออ หม่องซื้อปลาไหม อีพ่อจื่อได้บ่น้องตะวัน
ครับ
นี่ น้องตะวันหม่องคนอ้วนน่ะ
แน่แน่แน่
จะขาดร้าน
แม่เอาตีนไก่ เอาตีนกอไว้
กอแม่ไว้บ่ให้มา
มาเอา มาเอา มาเอา
เอาตีนกอข้างไว้ไหม
แม่ก็บ่กินแล้ว ลงไปหามัน
บางทีเราตีนกอข้างไว้ โอ้ย ผู้แม่ก็ดี
เอาไปเฮ็ดแม่ อย่าเฮ็ดแม่ สิบอก
ผู้แม่ก็บ่กล้าเอาออก อ่ะ พี่น้องกินข้าวกันเด้อ บัดนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ ผู้ใดอยากได้สิ้นหลอดกะปลาแดกบองกะทักมานะครับ เบอร์โทรอาจารย์หลอยเอาไว้ใต้คลิปนั่นแหละ แอดไลน์มาก็ได้ หรือว่าจะทักมาทางเพจเฟซบุ๊กหลอยชาแนลก็ได้พี่น้องครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว
ครับผม
แซ่บๆ แซ่บๆ